โดนเข้าแล้วเจ้าของห้องพักเห็นทีแรกโล่งใจ แต่พอเปิดประตูออกไปถึงกับซีดเลย ผู้ใช้ TikTok โอเอ็นเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเจ้าของห้องพักแห่งหนึ่งโพสต์คลิปผู้เช่าห้องพักสุดแสบตอนคืนห้องบอกทำความสะอาดให้เรียบร้อยเคลียร์ห้องให้เองเลยพอเข้ามาดูเห็นห้องสะอาดจริงก็โล่งใจแต่ทว่าพอเปิดไปดูที่ระเบียงเท่านั้นแหละถึงกับผงะทำไมถึงทำกันได้ลงคอ